ธรรมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธรรมวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2568 สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง มันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยัง ในหัวใจของเรา มาอยู่ในวัดแล้ว จะต้องมากำจัดทิฐิ มานะ อาสวะกิเลสออกไป ให้เหลือแต่จิตอันน้อย เหลือแต่อารมณ์อันน้อย แล้วก็เพ่งการบริกรรมภาวนาเข้าไป ให้จิตมันสงบ ถึงฐานของจิตให้ได้
ทำงานในพระศาสนา ดูวันที่ผู้เจ้าตรัสรู้หลังจากแสดงธรรมจักร นับตั้งแต่ได้พระสงฆ์สาวก5ชุดแรก มาได้อีก32คน แล้วก็ส่งออกประกาศพระศาสนา ไม่ให้ไปในเส้นทางเดียวกัน ถ้าเส้นทางเส้นนี้มีพระเดินไปก่อนแล้วหนึ่งองค์ องค์ที่สองจะเดินตามไม่ได้ ต้องการอะไร ต้องการที่จะเผยแพร่ สัจธรรมความจริง มาได้พระยศกุลบุตร มาได้สหายพระยศ52องค์ มาได้ ปุรุเวลากัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะชุดนี้ถึงเอาเข้าเมืองราชคฤห์ด้วย แล้วก็มาได้บริวารพระสารีบุตรโมคคัลลานะ250คน ที่มาชุมนุม เป็นวันมาฆบูชา เสร็จแล้วก็ส่งออกประกาศพระศาสนา พระอัจฉริ ได้พระสารีบุตร แสดงธรรมง่ายๆธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ แล้ววันนี้มาทำเหตุกันทุกวันนี้มันทำเหตุอะไร พอกพูนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเอง มันเป็นเหตุดีหรือเหตุชั่วนะ แล้วมาทำแต่เหตุที่มันชั่ว แล้วจะไปหาความดีที่ไหน แนวความคิดความอ่าน วิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ แทนที่จะบั่นทอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเอง แต่แล้วมาเพิ่มพูน มันได้อะไรบ้าง มันก็ได้ความแตกแยก พอได้ความแตกแยกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา มันก็หาคนดีไม่ได้ แต่ละคนก็เป็นคนชั่วด้วยกันทั้งหมด เพราะไม่มีความตั้งใจ เราไม่ได้สงสารตัวเราเองว่าเราตั้งใจมาที่จะมาชำระ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แต่พอเข้ามาแล้วบัดมาเพิ่มพูน เดี๋ยวอยากจะไปเตะคนโน้นอยากจะไปต่อยคนนี้ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ไม่ใช่หรือ พวกเณรสร้างวีรกรรม มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ คนที่ถือศีลกินเจ คนที่ถือศีลกินเพล อ้างตัวว่าเป็นชาวพุทธ อ้างตัวว่าเป็นสามเณร อ้างตัวว่าเป็นพุทธมามกะ เดี๋ยวเราไปหาดูที่ว่าพุทธมามกะมันอยู่ที่ไหน เคารพในพระพุทธเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เคารพในการปฏิบัติ อย่างน้อยก็ต้องเคารพกับตัวเอง เคารพอะไรกับตัวเองรักษาความตั้งใจของตัวเอง ตัวเองตั้งใจมาที่จะมาปฏิบัติ ตัวเองนั่นเป็นคนกล่าวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ แล้วบัดนี้พอกล่าวไปเสร็จแล้วมันไปอยู่ไหนแล้ว ฉะนั้นมันจะต้องคิดกันทุกวันนี้ ดูคนประวัติ ของพระสาวกต่างๆ สาวิกาต่างๆ ที่ผ่านมาเมื่อ 2,600 ปีก่อน ก็มีแนวความคิดยังไง อย่างพระสารีบุตรฟังธรรมจากพระชชิ ว่าธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุแค่นั้น เขาก็มีดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา เราเห็นไหมทุกวันนี้ เราพูดเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องอะไรต่ออะไรมาตามลำดับ เราพูดมาตามลำดับตั้งแต่อนุปุพพิกถาศีลกถา ภาวนากถาอริยสัจสี่ แนวทางการปฏิบัติ เราจะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เราจะทำยังไง เรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน เราถึงจะข้าม มหรคตได้ เราถึงจะข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลได้ อย่างในระหว่างที่เราเดินแสวงหาครูบาอาจารย์อยู่ เราเดินจากพิษณุโลก ไปถึงสกล ต้องไปนอนระหว่างทาง เดินจากพิษณุโลกไปนอนอยู่ที่แคมป์สน ไปพักอยู่ที่แคมป์สน 2-3 อาทิตย์มั้ง ที่ว่าไป ดูไอ้ลูกผีตองเหลือง แล้วจากแคมป์สนมาถึงลงไปที่เพชรบูรณ์ ลงไปอยู่ที่หล่มเก่า อยู่หล่มเก่า3 เดือน พอออกพรรษามาก็เดินทางต่อ เพื่อจะแสวงหาครูบาอาจารย์ ในระหว่างที่เดินทางอยู่นั้น ไม่มีฉันมากกว่าที่มีฉัน เราเดินทางอยู่6 เดือน ออกจากอำเภอหล่มเก่าตั้งแต่แรม5 ค่ำ เดือน 11ไปถึงสกล ขึ้น1 ค่ำเดือน 6 ใช้เวลากี่เดือน ไปลงอุโบสถวัดป่าอุดมสมพร ปีนั้นปักมันไปตกวัน1 ค่ำ มันขึ้น1 ค่ำ เราใช้เวลาเดินกี่เดือน ในระหว่างที่เดินอยู่ ไม่ได้ฉันนะมากกว่าได้ฉัน เราไม่ได้สนใจกับเรื่องอาหารการกิน เราสนใจที่จะไปแสวงหาครูบาอาจารย์ที่จะมาอบรมสั่งสอนเรา เป็นที่พอใจ ในการฟังเทศน์ฟังธรรมให้อุบายต่างๆ อย่างการพิจารณาปฏิภาคนิมิต เคยได้ยินที่ไหนมาพูดมา การสลายร่างกาย ให้เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ แล้วพากันทำไหมบัด สมถกรรมฐาน ทำไหม มันเป็นยังไงถึงได้เรียกว่าสมถกรรมฐาน จิตใจมันเดินมรรคแบบไหน ถูกหรือผิดมันเป็นยังไง มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะทุกวันนี้ในภาคปฏิบัติ สำหรับตำรา มีอยู่ครบหมด อย่างธรรมมีอุปการะมาก คืออะไร คือหิริกับโอตตัปปะ มันเกิดมาไหมในหัวใจของเราที่ธรรมที่มีอุปการะมาก ถ้าไม่เกิดขึ้นมาในหัวใจของเราเราจะทำยังไงถึงจะให้มันเกิด ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเราจะทำยังไงที่จะให้มันเกิด สันทะวิริยะสกิตะวิมังสา เราจะทำยังไงที่จะให้มันเกิดขึ้นมา ทำแห่งเครื่องสำเร็จ ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม มันมีอยู่บริบูรณ์หมดแล้วนั่น ไม่ใช่เรามานั่งแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ ถ้าเรามานั่งแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ก็อย่างนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่เป็นเนี่ย พอกพูนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสตัวเอง เราพูดแล้วว่าเส้นทางสุดท้ายของพวกนี้จะไปไหน มันไม่ได้ตกนะอเวจีนรก มันโลไปลงไปโลกันตานรกเรียกว่าไปนิพพานเมืองนรก ก็มานั่งแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ มาเพิ่มตั้งแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ของตัวเอง ตอนมันจะตายเป็นยังไง พอไปรำลึกพอมีเวทนาเกิดขึ้นมาพอไปรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ไหน เราเข้าสมาธิภาวนาได้ไหมในขณะที่เจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ไหม สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง มันเกิดขึ้นมาหรือยังในหัวใจของเรา มีแค่นี้แหละในภาคปฏิบัติ แต่ส่วนประกอบปัณณบัตรที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ มันมาจากอะไรบ้างในส่วนประกอบมันที่จะให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ ในฐานะที่เราเป็นบริษัทสี่ ในฐานะที่เราเป็นพุทธมามกะ หรือในฐานะเราเป็น ภิกษุเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย เราเป็นตัวแทนพระศาสนานะ เราเป็นตัวแทนของผู้เจ้าพระสงฆ์สาวก แต่แล้วเรามาทำอะไรล่ะ ที่มันไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์สาวกเลย ไปตั้งทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสใส่กัน มันก็ต้องเข้าคิวกันน่ะ เข้าคิวอะไรเข้าคิว แบ่งแผ่นดินกันอยู่ พระเณรก็เหมือนกันเราแบ่งแผ่นดินให้อยู่เลย ถ้าใครไปคบค้าสมาคมเราไล่ส่งอีก เราใช้หลักอะไร เราใช้หลักของ พระโปปิละ ข่าวมาถึงผู้เจ้าว่าไง ว่ามีพระที่สำเร็จพระไตรปิฎก พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม <coughs> พอข่าวมาถึงผู้เจ้าผู้เจ้าว่าไง พระใบลานเปล่านั่นหรือ นั่น คนเขาคิดกันยังไงบ้าง พระเณรก็คิดกันยังไง อันนี้เขาเรียกว่าปฏิวัติสังคม ผู้เจ้าพูดคำเดียวว่าพระใบลานเปล่า ข่าวไปถึงพระเณรพระเณรก็ทยอยออก มีบริวาร500นะพระองค์นี้ มีผู้คนไปศึกษาเล่าเรียนมากมาย บัดนี้พระเณรเขาก็ทยอยออก พวกอุบาสกอุบาสิกาเขาก็ทยอยออก ไม่สนับสนุนมัน สุดท้ายมาเหลือตัวคนเดียวแล้วมานี่ เขาสำนึกผิดว่าเขา แสดงธรรมผิด ก็เลยกลับมาหาผู้เจ้า อยู่ที่เวฬุวัน ผู้เจ้ารู้แล้วว่าจะให้ใครเป็นคนสอนมัน ผู้เจ้าก็บอกว่าไปหาองค์โน้นดิ ไปหาพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะก็ไม่สอนแต่ผู้เจ้ายังไม่สอนเราจะไปสอนได้ยังไง ไปหาองค์โน้นองค์นี้องค์นี้องค์โน้นไปจนหมดวัดในเวฬุวัน พระเณรอยู่เป็นร้อย บัดนี้ เมื่อไม่มีคนสอนบัดนี้คิดยังไง เหลือบไปเห็นสามเณรอยู่ที่สระน้ำหลังวัด ตะโกนออกมาได้เลยว่าสามเณร ขอให้ข้านี่เป็นที่พึ่งด้วยเถิดนั่น สามเณรเขามีอภิญญา ก็เป็นพระอรหันต์ที่มีอภิญญา พระเถระองค์นี้เราได้ยินว่า จบพระไตรปิฎกมานี่ ทำไมจะต้องมาขอเราเป็นที่พึ่ง มันถอนทิฏฐิมานะมันจริงไหม นิมนต์พระคุณเจ้าลงไปในสระ เดินลงไปในสระน้ำพอชายผ้าสบงจะเปียก โอ้มันถอนทิฏฐิมานะมันจริง แล้วก็ นิมนต์พระคุณเจ้ากลับมา พอกลับมา นั่งลงที่ขอบสระสามเณรก็ไหว้เพราะในฐานะเป็นพระเถระ สามเณร ข้าขอเป็นที่พึ่ง และขออุบายจากสามเณรด้วยเถิด สามเณรเขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า มีจอมปลวกอันหนึ่ง มีรูเข้าออก5 รู เสร็จแล้วเรามีเหี้ยตัวหนึ่งมันเข้าไปในจอมปลวก เราจะจับมันยังไง เรา ปิดรูนี้เราขุดรูนี้มันก็ไปออกรูนู้นไปออกรูนู้น สามเณรก็บอกต้องปิดไว้หมดทุกรู แล้วก็ขุดตามเข้าไป แล้วก็จับเอาตัวเหี้ยนั้นออกมาได้ พอเณรเขาให้อุบายแค่นั้นเธอก็นั่ง อยู่ ขอบสระนั่นแหละเณรก็ไปซักผ้า เณรพอซักผ้าเสร็จ พระองค์นี้ก็ได้เป็นพระอรหันต์พอดี เห็นไหมวิธีการทำงานของเขา ถ้าทำถูกมันไม่ยากหรอก เพราะทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันไม่มี แต่ที่ทำไม่ถูกทุกวันนี้มันมีแต่อาสวะมีแต่ทิฏฐิ มีแต่ความเห็นที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ สุดท้ายมามันก็ได้อย่างนั้น เป็นอย่างที่เป็นกัน ปฏิบัติกันมาชั่วอายุไขหนึ่ง เวลาตายจะไปตกนรกโลกันตนรกนู่น ยังไม่พอใจอยู่ ถ้าหากเราพอใจที่จะไปตก โลกันตนรกไม่ต้องมาอยู่ในวัด เราจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เราจะไปเต้นไปดีดอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกอันนี้ มาอยู่ในวัดแล้วมันจะต้องมากำจัด ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสออกไป ให้เหลือแต่จิตอันน้อย เหลือแต่อารมณ์อันน้อย แล้วก็เพ่งการบริกรรมภาวนาเข้าไป ให้จิตมันสงบถึงฐานของจิตให้ได้ ในเมื่อมันเหลืออารมณ์อันน้อยมันก็ สงบลงไปได้ แต่มันสงบลงไปไม่ได้เพราะมัน แตกไปตามอารมณ์ต่างๆเหมือนกับเหี้ยมันเข้าไปในจอมปลวก เราไปปิดรูนี้มันก็ไปออกรูโน้นเราไปปิดรูโน้นมันก็ออกรูโน้น ออกทางตาบ้างออกทางหูบ้างออกทางจมูกบ้างออกทาง กายทางใจบ้าง ในอายตนะ วันนี้เราปิดที่มันปิดทั้งหมดเลย เข้าไปข้างในอย่างเดียว จิตมันก็สงบลงไปได้ถ้าเราไปข้างในอย่างเดียว ถ้าเราไม่ไปข้างในอย่างเดียวมันไม่ได้ทุกวันนี้ เวลาก็มีน้อย อย่าไปเข้าใจว่ามีมากนะเวลาทุกคน มันนอนคืนนี้มันจะตื่นหรือเปล่า พอลมหายใจมันหมดไปแล้ว มันจะลุกไหมล่ะบัดนี้ นั่นพอลมหายใจหมดแล้วเวลาเรานอนหลับอยู่ มันก็ไม่ลุกหรอก มีแค่ลมหายใจนี่แหละอายุชีวิตของเรา อยู่ที่ไหนวันก่อนมีคนมาพูดให้ฟัง เดินอยู่ดีๆล้มลงไปตายเลย หรือนั่งอยู่ก็โค่นลงไปเลย มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะความตาย พอลมหายใจมันหมด อย่างคนที่องค์ทิ เป็นก็ตายเลย ฉะนั้นถึงว่าเวลาที่เหลืออยู่เราจะต้องเร่งทำความเพียรของเรา อย่าไปสนใจกับคนอื่นอย่าไปมองคนอื่น คนอื่นไม่ใช่เขาจะไปตกนรกหมกไหมกับเรานะ คนอื่นเขาไม่ใช่ว่าจะไป หาเทวโลกพรหมโลกนิพพานเหมือนกับเรา คนอื่นเขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขานะ แต่เรื่องของตัวเราเนี่ยต้องข้ามให้ได้แค่นั้น ไม่มีอะไร มีข้อแม้ว่าเราจะต้องข้าม อบายภูมิสี่ให้ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปที่พรหมโลกเทวโลก ไปเทวโลกไปพรหมโลกไปนิพพาน แต่ถ้าหากเรายังไม่ข้ามอบายภูมิสี่มันไปไม่ได้ มันไปติดอยู่กับทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันไปติดอยู่กับความโลภความโกรธความหลงนี่ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เวลาก็มีจำกัด กลางคืนกลางวันมันก็มีเวลาเท่ากัน คนในสมัยครั้งพุทธกาลเขาก็มีเวลา24 ชั่วโมงเหมือนกัน คนที่เกิดมาในยุคนี้กับเวลาก็มีเท่ากัน สติปัญญาก็มีเท่ากัน อาการก็มีเท่ากันอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ก็มีเท่ากัน มันมีอะไรที่แตกต่างกัน มันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยกับคนครั้งก่อน คนที่เขาปฏิบัติ ถึงที่สุดของทุกข์แล้วเขาก็มีอาการเหมือนกันกับเรา แต่เขาก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน ไปปฏิบัติแบบสะดวกสบายมีน้อย มีแต่แบบล้มลุกคลุกคลานทั้งนั้น
ร่วมบริจาคปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเวฬุวันสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 031707 1